สัปดาห์นี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ เกียร์จากเกาหลีติดตามมาชมครับ ถือว่าปรับช่วงล่างมาได้ดีนะครับ ไม่กระแทกกระทั้น แต่เวลาขึ้นลงคอสะพานหรือที่กระเทือนกระเทือนขึ้นตัวหนอนลูกระนาด มันยังอดไม่ได้ครับ ที่จะมีความรู้สึกแน่นๆ ตึงๆหน่อยคือตึกตึกนิดๆ ตามสไตล์ของรถไฟฟ้าที่มีน้ำหนักแบตเตอรี่เข้ามาเสริมนอกจากน้ำหนักตัวรถทั่วไปแล้วนะครับ เรื่องของอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆครับ ระบบช่วยเหลือมีมาครบครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ต่างๆ เป็นรถสมัยใหม่ที่มีอุปกรณ์สำหรับการขับขี่ครบถ้วน วันนี้ผมกำลังทำหน้าที่ขับรถยนต์เกียร์จากเกาหลีนะครับ เป็นรถยนต์เกียร์ อี วี ไฟว์ หรือว่า อี วี ห้า รุ่นย่อยก็คือ Air เกียร์ อี วี ไฟว์ Air เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลัง สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็มีแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สมุดคู่มือเขาบอกว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลา แปดจุดห้า วินาทีถึงอย่างไรในเรื่องของ feeling หรือว่าความรู้สึกที่ได้รับจากช่วงล่าง ปรับดีแค่ไหนก็ยังเป็นรถไฟฟ้า อย่าง เกียร์ อี วี ไฟว์ หรือว่า อี วี ห้า Air คันนี้เนี่ยถือว่าปรับช่วงล่างมาได้ดีนะครับ นุ่มนวลดี ให้ความรู้สึกไม่กระแทกกระทั้น แต่เวลาขึ้นลงคอสะพานหรือที่กระเทือนกระเทือนขึ้นตัวหนอนลูกระนาด มันยังอดไม่ได้ครับ ที่จะมีความรู้สึกแน่นๆ ตึงๆหน่อยคือตึกตึกนิดๆ ตามสไตล์ของรถไฟฟ้าที่มีน้ำหนักแบตเตอรี่เข้ามาเสริมนอกจากน้ำหนักตัวรถทั่วไปแล้วนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยจะออกเบาไปสักนิดสำหรับคนชอบพวงมาลัยหนักๆอย่างผม แต่พอขับในเมืองก็ถือว่าโอเคครับ ขับด้วยความเร็วไม่มาก สภาพการจราจรติดขัดถือว่าใช้ได้ ไม่ต้องมาคุมพวงมาลัยหนักหน่วงเกินไปนัก โดยรวมๆถือว่าเป็นรถที่ขับใช้งานดีครับ การเก็บเสียงภายนอกดีใช้ได้ มีเพียงเสียงยางจากด้านล่างเท่านั้นครับที่ส่งเสียงฮัมเข้ามาบ้าง พอได้ยินนิดหน่อย นอกนั้นก็ถือว่า โดยรวมเป็นรถที่ขับง่าย ขับสบายดีครับ แล้วก็มีตัวช่วยมีระบบต่างๆเข้ามาช่วย เยอะแยะทีเดียว เป็นรถทันสมัยในสมัยนี้อีกคันหนึ่ง ก็ลองดูครับใครที่มองหาอยากจะลองขับรถไฟฟ้าก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายยี่ห้อให้ลอง มาลองดูเกียร์ อี วี ไฟว์ สักครั้ง แล้วก็ตอบตัวเองครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบมันยังไง ตัดสินใจได้เลยครับ รถยนต์เกียร์ อี วี ห้า หรือว่า อี วี ไฟว์ นั้นมีรุ่นย่อยอยู่ด้วยกัน สี่ รุ่น เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า สาม รุ่น เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ หนึ่ง รุ่นครับ ตัวนี้เป็น อี วี ไฟว์ Air ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เขาออกแบบมาแบบ Opposite United ด้านหน้านี่เป็นแบบ Tiger Face ออกแบบมาดูเป็นสันเป็นเหลี่ยมดูดุดันดูสวยงามดี ไฟทั้งหมดเป็น แอล อี ดี แน่นอนรถยนต์สมัยนี้ แล้วก็ดูด้านหน้าครับ ที่เขาบอกว่าเป็นหน้าเสือนั่นเขี้ยวเสือหรือฟันเสือนี่พราวเลยนะครับ ไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวนี้ทำให้เกิดรูปทรงตามที่วิศวกรออกแบบได้เลย คืออยากออกแบบให้ไฟเป็นรูปอะไรที่ แอล อี ดี สนองตอบได้หมด เรื่องของอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆครับ ระบบช่วยเหลือมีมาครบครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ต่างๆ เป็นรถสมัยใหม่ที่มีอุปกรณ์สำหรับการขับขี่ครบถ้วน ส่วนลูกเล่นกระจุกกระจิกอะไรนะในความเห็นของผมเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่คันนี้เขาก็มีมาให้เยอะใช้ได้ทีเดียวแล้วครับ ขับสะดวกสบายราคาอย่างที่บอกครับ อี วี ไฟว์ Air คันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ลองเทียบเทียบดูนะครับ กับรถในรูปแบบเดียวกันรถไฟฟ้าจากยี่ห้ออื่นๆ ดูขนาดดูระยะทางดูเรื่องของความสะดวกความสวยงามอะไรแล้วก็ตัดสินใจเอาได้เลยครับ ชอบหรือไม่ชอบลองขับลองดูเอามานั่งกันครอบครัวมี สี่ คนก็นั่ง สี่ คนนั่ง ห้า คนก็ ห้า คน โลกประชาธิปไตยและให้คนในครอบครัวลงคะแนนเสียง จะซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่คุณและครอบครัวคุณครับ